สวัสดีค่ะพบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเฉลยนะคะ เนื้อหา เอ่อเฉลยแบบฝึกหัดในเรื่องเคมีอินทรีย์นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ สิบสองจุดหก นะคะ อยากให้นักเรียนลองลองทำมาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่าที่เราทำมาเนี่ยเราเข้าใจถูกต้องมากน้อยขนาดไหนนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าเมื่อนำเพนเทน เพนหนึ่งที แล้วก็เพนหนึ่งไทนะคะ มาเผา อ่า keyword คือมาเผา ภายใต้บรรยากาศปกติถามว่าสารใดให้ปริมาณเขม่ามากที่สุด อ่า ให้ปริมาณเขม่ามากที่สุด แล้วก็น้อยที่สุดเพราะเหตุใด ตรงนี้สังเกตว่าสารที่เขานำมาให้เราพิจารณาสามตัวเนี่ยมีจำนวนคาร์บอนเท่ากันถูกต้องไหม เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยเพนตะเหมือนกันแปลว่ามีคาร์บอนห้าตัว สิ่งที่มันแตกต่างกันคือชนิดของสารเท่านั้นเองค่ะ ตรงท้ายเสียงตรงนี้นะคะ เพนเทนตรงนี้แสดงว่าเป็นแอลเคน แอลเคนแสดงว่าคาร์บอนเนี่ยเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะคะ อ่า อันนี้เป็นเพนทีนนะคะ ระบุตำแหน่งพันธะคู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ เป็นเพนหนึ่งทีนนะคะ ตรงนี้แสดงว่าเป็นพันธะคู่นะ มีพันธะคู่นะ ส่วนตรงนี้ค่ะ เป็นเพนหนึ่งไทนะคะ ก็เหมือนกันนะ แต่ว่าเปลี่ยนจากพันธะคู่เป็นพันธะสาม เป็นแอลไคน์นั่นเอง ดังนั้นเวลาเราพิจารณาปริมาณเขม่าค่ะ หลักการพิจารณาปริมาณเขม่าก็คือจะต้อง สารที่จะมีเขม่ามาก คือจะมีอัตราส่วนคาร์บอนต่อไฮโดรเจนมาก ยิ่งตัวนี้มาก เขม่ายิ่งมาก แปลว่าอะไร แปลว่าอัตราส่วนตรงนี้บางคนอาจจะงงเนาะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือถ้าเทียบคาร์บอนกับไฮโดรเจนอ่ะ ก็คือปริมาณไฮโดรเจนอ่ะต้องน้อยๆอ่ะ ปริมาณไฮโดรเจนต้องน้อยๆ อัตราส่วนมันถึงแบบใกล้ๆกันอ่ะ จำนวนคาร์บอนกับจำนวนไฮโดรเจนต้องแบบใกล้ๆกันอ่ะ มันถึงจะมีเขม่ามาก แต่ถ้าสมมติครูจำนะ ครูก็จะจำว่ามันเป็นพันธะเดี่ยวอ่ะ มันเป็นพันธะเดี่ยวตรงเนี้ย มันทำลายพันธะเดี่ยวอ่ะง่าย ไม่มีเขม่าเลย เผาได้หมดง่าย ใส่กิ๊ก นึกออกไหม แบบเผาง่าย ทำลายง่าย แต่ถ้าสมมุติตรงเนี้ยมันเป็นพันธะสามอ่ะ กว่าที่มันจะทำลายพันธะสามได้เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็คือจะต้องมีเขม่าเกิดขึ้น เพราะว่ามันทำลายยาก อันนี้เป็นเป็นหลักการคิดของครูเองนะ แต่ว่าไม่ได้ตรงตามทฤษฎีที่ที่เขาอยากให้เราอธิบาย แต่ถ้าอธิบายเขาก็จะอธิบายตามเนี้ย สัดส่วนอย่างนี้นะคะ ดังนั้นตัวที่มีเขม่ามากก็คือตัวที่เป็นพันธะสามตัวนี้นะคะ อ่า เพน เพนหนึ่ง แล้วก็ถ่าย ส่วนตัวนี้เขม่าน้อยที่สุดก็จะต้องเป็นพันธะเดี่ยวนะคะ เพนเทน นะคะ เพนหนึ่งไทตรงนี้ที่มีเขม่ามากที่สุดเพราะอะไร เพราะว่ามีอัตราส่วนคาร์บอนต่อไฮโดรเจนสูงที่สุดค่ะ ส่วนตัวที่มีเขม่าน้อยที่สุดนะคะ ก็อัตราส่วนคาร์บอนแต่ไฮโดรต่อไฮโดรเจนน้อยที่สุด หรือถ้าใครอยากเช็คอัตราส่วนก็ได้ เพน เพน เพนตะคือ เพนตะคือห้าถูกไหม ก็จะเป็น ซี ห้า เอช สิบสอง ตัวนี้ก็จะเป็น ซี ห้า เอช สิบ เพราะว่าพันธะคู่หนึ่งตัวอันนี้ก็จะเป็น ซี ห้า เอช แปด นะอันนี้อัตราส่วนคาร์บอนต่อไฮโดรเจนอันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะก็จะเป็นห้าต่อแปดตัวนี้ก็จะเป็นห้าต่อสิบสอง พอมันเอามาเทียบอัตราส่วนกันแล้วว่าอันนี้ก็คือจะมีค่ามากอันนี้ก็คือจะมีค่าน้อยแต่ว่ามันก็จะแบบดูแบบต้องคิดนิดนึงแต่อันนี้เป็นเป็นหลักการจริงๆที่เขาอยากให้เราตอบแบบนี้นะคะต่อไปข้อสอง ข้อสองให้เขียนสมการแสดงปฏิกิริยาการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ของเฮกเซนแล้วก็ไซโคลเฮกเซนเฮกเซนเฮกเฮกคาร์บอนหกเฮกเซนเป็นพันธะเดี่ยวเนาะเป็นแอลเคนดังนั้นก็จะเป็น ซี หก เอช เท่าไหร่ สิบสอง เอ่อ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสองเนาะถ้าเป็นแอลเคน หก สอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ นะคะในขณะที่ไซโคลเฮกเซนคือเป็นวงปิดไฮโดรเจนจะหายไปสองตัวจากเฮกเซนปกติก็จะเป็น ซี หก เอช สิบสอง อ่ะโอเคมาเขียนทีละสมการตัวแรกค่ะ ซี หก เอช สิบสี่ เผาไหม้อย่างสมบูรณ์แปลว่าทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำดุลสมการค่ะคาร์บอนหก คาร์บอนตัวนี้มีหกตัวอันนี้ทำให้มีหกตัว ต่อไปไฮโดรเจนตรงนี้มีสิบสี่ตัว ตรงนี้มีอยู่แล้วสองแสดงว่าเราต้องใส่เจ็ด เสร็จปุ๊บดูตัวสุดท้ายค่ะออกซิเจนนะ ดูตัวสุดท้ายคือออกซิเจนออกซิเจนฝั่งนี้หก สอง สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า ทำตรงเนี้ยให้กลายเป็นสิบเก้าทำไม่ได้ มันเลขมันไม่ลงตัวเนาะก็ใส่เป็นสิบเก้าส่วนสอง แต่ปกติแล้วการดุลสมการเขาไม่นิยมเศษส่วนหรือว่าไม่นิยมเลขดุลสมการนะคะให้เป็นเศษส่วนหรือทศนิยมดังนั้นเราจึงต้องคูณสองทั้งหมดทั้งสมการนะคะ ในสัมประสิทธิ์หน้าสมการทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะได้เป็น สอง ซี หก เอช สิบสี่ สิบเก้าส่วนสองคูณสองเหลือสิบเก้า นะคะหก สอง สิบสองคาร์บอนไดออกไซด์บวกเจ็ด สอง สิบสี่น้ำบางคนเขาจะดุลแบบคูณสองไปเลยแต่ครูแนะนำว่าดุลธรรมดาแบบเนี้ยไปก่อนแล้วค่อยมาคูณสองมันไม่ยากแล้วมันจะไม่สับสนด้วยบางคนเขาจะมีสูตรนู่นนี่นั่นแต่เอาจริงๆไหมชีวิตจริงเราไม่ได้จำได้ทุกสูตรขนาดนั้นน่ะเราก็จำเฉพาะที่เราต้องจำแบบจริงๆก็พออย่างอื่นอันไหนเราคิดเองได้เราก็คิดเอานะคะอีกตัวนึงค่ะตัวบนนี่เป็นเฮกเซนนะอีกตัวนึงเป็นไซโคลเฮกเซนไซโคลเฮกเซนเป็น ซี หก เอช สิบสอง บวกออกซิเจนได้เหมือนเดิมค่ะถ้าเป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์เนี่ยบางคนถามว่าครูรู้ได้ไงว่ามันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำเพราะเขาบอกมาว่ามันเป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์ถ้าไม่สมบูรณ์มันถึงจะได้คาร์บอนมอนอกไซด์บางกรณีอาจจะมีเขม่า นะคะโอเคคาร์บอนหกใส่หกค่ะทันไหม ครูเฉลยเร็วไปไหมเนี่ยคาร์บอนหกตัวฝั่งนี้มีหกตัวฝั่งนี้มันมีคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันมีหนึ่งตัวทำให้มันเป็นหกก็คือใส่หกข้างหน้าการดูสมการเราจะเติมเลขข้างหน้าเท่านั้นเราจะไม่ เราจะไม่เปลี่ยนสูตรเราจะไม่เปลี่ยนเลขห้อย นะคะไฮโดรเจนสิบสองตัวตัวนี้มีอยู่แล้วสอง มีอยู่แล้วสองทำให้เป็นสิบสองก็ใส่หกข้างหน้า แสดงว่าตอนนี้เราดุลคาร์บอนแล้ว เราดุลไฮโดรเจนแล้วเหลือออกซิเจนเราก็มาดูว่าออกซิเจนที่อยู่ในผลิตภัณฑ์อ่ะ มันครบละมันมันดุลแล้วเรียบร้อยเนาะเราก็ดูว่าอันตรงนี้เป็นเท่าไหร่หก สอง สิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปด อะไรเอ่ยคูณสองแล้วได้สิบแปดก็จะได้เป็นเก้าอันนี้เป็นเลขลงตัวปกติ นะคะแต่ตัวเนี้ยถามว่าอ้าวแล้วทำไมอันนี้ลงตัวไม่ต้องคูณสองล่ะครูเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรที่คูณสองแล้วได้สิบเก้าไง ตัวที่ตัวที่คูณสองแล้วได้สิบเก้าอ่ะมันก็คือสิบเก้าส่วนสองไง เราก็เลยต้องติดแบบนั้นไว้นะคะแต่ตอนเนี้ยมันลงตัวพอดีแล้วก็ใส่เป็นแบบนี้ได้เลย นะคะต่อไปข้อสาม A B C D มีสมบัติดังนี้การละลายน้ำแล้วก็การเผาไหม้ เขาถามสามข้อค่ะข้อแรกเขาถามว่าสารใดมีโอกาสเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนไฮโดรคาร์บอนแปลว่ามีแค่คาร์บอนกับไฮโดรเจนโมเลกุลไม่มีขั้วอยู่แล้วละลายน้ำได้ไหม ละลายน้ำไม่ได้ไม่ได้ทุกกรณีนะคะถ้าเป็นไฮโดรคาร์บอนนะครูไม่ได้พูดคำว่าสารอินทรีย์นะสารอินทรีย์กับไฮโดรคาร์บอนไม่เหมือนกันสารอินทรีย์อาจจะเป็นแอลกอฮอล์เอสเตอร์อีเทอร์ blah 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 แต่ว่าถ้าเป็นไฮโดรคาร์บอนคือแค่คาร์บอนกับไฮโดรเจนซึ่งไม่ว่ามันจะจับตัวยังไงก็ตามเนี่ยมันละลายน้ำไม่ได้แน่ๆนะคะดังนั้นตัวที่มีโอกาสเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนจะมีแค่ตัวที่ไม่ละลายน้ำเท่านั้น นะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็เช็คเพื่อความชัวร์ว่ามันเป็นสารไฮโดรคาร์บอนจริงไหมหนึ่งมันไม่ละลายน้ำสองมันต้องติดไฟได้ถูกต้องค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบว่า B และ D เหตุผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ละลายน้ำและติดไฟได้ ไม่ละลายน้ำ ติดไฟได้ ต่อไป สามจุดสอง สามจุดสอง บอกว่าสารใดมีโอกาสที่จะทำปฏิกิริยากับสารละลายโบรมีนในที่มืดโบรมีนในที่มืดแปลว่าจะต้องเป็นไฮโดรคาร์บอนที่ ยังไม่อิ่มตัวแปลว่าจะต้องเป็นพันธะคู่หรือพันธะสามนะคะ อ่ะถ้าในที่มืดนะถ้าในที่มืดนะแต่ถ้าในที่สว่างเนี่ยพันธะเดี่ยวก็ได้นะเพราะเหมือนมีแสงเป็นตัวเร่งดังนั้นเราก็ดูว่าตัวที่จะทำในที่มืดตรงเนี้ยแปลว่าจะต้องเป็นตัวที่ไม่อิ่มตัว อ่ะพอไม่อิ่มตัวถามว่าแล้วเรารู้ได้ยังไงเราดูจากการติดไฟค่ะตัวที่ไม่อิ่มตัวแปลว่าพันธะคู่หรือพันธะสามเวลาติดไฟมันจะมีเขม่า อ่ะมันจะมีเขม่ามันจะมีควันมันจะมีเขม่าดังนั้น B เนี่ยน่าสนใจ เพราะว่า B ติดไฟแล้วมีเขม่าแสดงว่า B เนี่ยเป็นสารที่ไม่อิ่มตัวแน่ๆเป็นพันธะคู่หรือพันธะสามแน่ๆอัตราส่วนคาร์บอนต่อไฮโดรเจนมันมันมันน้อยมันใช้คำว่ามันน้อยหรือมันสูงมันสูงสิเห็นไหมครูครูยังงงเลยเพราะว่าครูไม่ได้จำแบบนั้นครูจำแค่ว่าพันธะคู่พันธะสามเนี่ยยิ่งพันธะเยอะอะเขม่ายิ่งเยอะเออโอเคดังนั้นตัวนี้นะคะ สามจุดสอง เนี่ยตอบว่า B นะคะเพราะว่า ติดไฟและมีเขม่า ติดไฟมีเขม่าเกี่ยวอะไรล่ะครูแสดงว่าอาจจะมีพันธะคู่หรือพันธะสาม มีพันธะคู่หรือพันธะสามพันธะคู่พันธะสามตรงเนี้ยทำปฏิกิริยากับโบรมีนในที่มืดได้ ทำปฏิกิริยา กับ โบรมีน ในที่มืดได้ อ่านออกไหม อ่ะต่อไปข้อสามสารใดมีโอกาสที่จะทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเหมือนกันโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตก็จะทำปฏิกิริยากับสารที่ไม่อิ่มตัวเป็นพันธะคู่หรือพันธะสามเหมือนกันดังนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อเดิมค่ะ B เพราะอะไรติดไฟและมีเขม่าเหตุผลเหมือนข้อ สามจุดสอง เลยค่ะ มีเขม่าแสดงว่ามีอาจจะมีพันธะคู่หรือพันธะสาม ที่ทำปฏิกิริยา กับ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตได้ เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ ได้ สองกับสามเนี่ยเหมือนกันถามว่าอ้าวแล้วไอตัวไม่มีเขม่าล่ะไม่มีเขม่าเนี่ยถ้ามันเป็นพันธะเดี่ยวเนาะมันทำปฏิกิริยากับโบรมีนได้แต่ว่าต้องเป็นในที่สว่างส่วนโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตมันไม่ทำอยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่เขียนสมการเคมีแสดงปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเราก็พร้อมดุลสมการอันนี้ครูน่าจะแบ่งคลิปเอ่อแบบฝึกหัดนี้ครูน่าจะแบ่งเป็นสองคลิปนะคะเพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะเอ่อ part แรกน่าจะจบที่ข้อสี่นะคะโอเคเขียนสมการเคมีนักเรียนดูตรงนี้ ซี เอช สี่ นะคะทำปฏิกิริยากับโบรมีนมีแสง ซี เอช สี่ เนี่ยคือคาร์บอนตัวเดียวแล้วก็เป็นไฮโดรเจนไฮโดรเจนรอบๆเขาบอกว่ามีแสงมาเนี่ยแสดงว่าแสงเนี่ยจะไปทำให้เกิดปฏิกิริยาการแทนที่นะคะเกิดปฏิกิริยาการแทนที่ได้แทนที่แปลว่าแทนที่ใครแทนที่ไฮโดรเจนหนึ่งตัวให้ไฮโดรเจนหนึ่งตัวหลุดออกแล้วโบรมีนก็เข้าไปแทนที่อ่ะหนึ่งตัวนะคะดังนั้นจากเดิมอ่ะเป็น ซี เอช สี่ ก็จะเหลือเป็น ซี เอช สาม ไฮโดรเจนหลุดไปหนึ่งตัวนะพันธะยังไม่ครบนะคะว่าต้องมีสี่พันธะตัวที่เข้ามาเติมก็คือโบรมีน อีกตัวหนึ่งหลุดไปไหนโบรมีนเนี่ยโมเลกุลของเขามีสองตัวใช่ไหมเขาไปแทนที่ได้แค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งเขาก็รออยู่ตรงนี้ไฮโดรเจนก็หลุดออกมาอยู่ตรงนี้ก็มารวมกันกลายเป็นกรด นะคะ เป็น เอช บี อาร์ กรดไฮโดรโบรมิก นะคะ สี่จุดสอง อ่า ตรงนี้ทำปฏิกิริยากับโบรมีน แล้วตรงนี้มีพันธะคู่ ไม่ได้บอกว่ามีแสงเป็นตัวเร่ง แสดงว่าเกิดปฏิกิริยาการเติม พันธะคู่ตรงนี้นักเรียนมันไม่ค่อยเสถียรอยู่แล้วอะแสดงว่ามันสามารถแอดสารเข้าไปเพิ่มได้เลย เติมเข้าไปได้เลย ดังนั้นตำแหน่งอื่นเหมือนเดิมค่ะ ตำแหน่งอื่นเหมือนเดิม ซี เอช สาม C ซี เอช สาม ตรงนี้ครูปรับให้เหลือพันธะเดี่ยวไว้รอเลยนะ บางคนบอก เดี๋ยวก่อนนะครบปะตึ๊บ บางคนบอก อ้าว พันธะเดี่ยวแล้ว ยังไงคะว่าไม่ครบ ใช่ค่ะว่ามันยังไม่ครบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ไฮโดรเจนสามใช่ไหม แสดงว่าโบรมีนที่เข้าไปอ่ะมันเข้าไปแทรกตรงนี้นักเรียน ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย อันนี้ต้องติดกับคาร์บอนนะ นี่ เห็นไหม พันธะคู่ตรงนี้สลายไป สลายไปแล้วก็แตกออกมาเป็นเกาะเนี่ย ให้โบรมีนมาเกาะ โบรมีนมาเกาะแบบเนี้ย แค่นั้น อันนี้คือปฏิกิริยาการเติมนะคะ ถ้าหนึ่งพันธะคู่เติมได้สองตัว ทีนี้ถ้าเป็นพันธะสามล่ะ พันธะสามเหมือนมีพันธะคู่สองอันน่ะ หนึ่งอันก็เติมไป อีกหนึ่งอันก็เติมไป ดังนั้นโบรมีนมีสี่ตัวหรือสองโมเลกุลถูกต้อง เติมไปได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนเหมือนเดิมก่อน เขียนตัวเดิม ซี เอช สาม C C ซี เอช สาม อันนี้ก็เติมเข้าไปเป็นโบรมีน โบรมีน ข้างล่างก็จะเป็นโบรมีนกับโบรมีน นะ อันนี้ง่ายนะ ไฮไลท์ตัวที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไว้ จะได้ไม่งง จากพันธะคู่เหลือพันธะเดี่ยว เติมโบรมีนไปสองตัว จากพันธะสามเหลือพันธะเดี่ยว เติมโบรมีนไปสี่ตัว หนึ่งพันธะคู่โบรมีนแทรกเข้าไปได้สองตัว กรณีที่โบรมีนเข้าไปได้ตัวเดียว เป็นกรณีที่มันเป็นพันธะเดี่ยว แล้วมันไปแทนที่เขาอะนักเรียนลองนึกนะ เขาอยู่เต็มอยู่แล้วอะไปแทนที่เขาอะก็คือแทนที่ได้แค่ตัวเดียว เราจะไปงกไปแทนที่เยอะๆ คือไม่ได้นะคะ ต่อไป สี่จุดสี่ ตรงนี้เป็นปฏิกิริยากับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต ตรงนี้ครูครูแนะนำว่าต้องจำเนาะ วิธีจำของครูก็คือ ถ้าสมมติว่ามันเป็นพันธะคู่ทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะ เราจะเหมือนเดิมก็คือพันธะคู่เนี่ยจะกลายเป็นพันธะเดี่ยว แล้วก็จะแทนที่ไปด้วย โอ เอช กับ โอ เอช เอ่อ แทนที่ไปด้วย โอ เอช กับ โอ เอช แล้วมันก็จะได้ผลิตภัณฑ์อีกสองตัวเป็น เอ็ม เอ็น โอ ทู กับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ตรงนี้ต้องจำเลยนะคะ ปฏิกิริยาของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตจะยากนิดนึงนะ อ่ะ อันที่ต้องจำ อันที่ อันที่ครู request ไว้ต้องจำก็คือตัวเนี้ย พันธะคู่เปลี่ยนเป็นพันธะเดี่ยว แล้วก็เติม โอ เอช เติม โอ เอช ส่วนไอผลิตภัณฑ์พลอยได้ตรงนั้นอะ มันไม่ได้ซีเรียสมากอะ แต่ถ้าจำได้ก็จะดีนะคะ ก็จะเป็นครูขอเขียนบรรทัดตรงนี้นะ ซี เอช สาม สี่ ซี เอช สาม พันธะคู่กลายเป็นพันธะเดี่ยวแล้วนะ ซี เอช สอง ซี เอช สาม เนี่ยจากตรงเนี้ยเป็นพันธะเดี่ยวแล้วยังไงไม่ได้เป็นโบรมีนไม่ได้เป็นอะไรนี่เป็นโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตจริงๆตัวปฏิกิริยา mechanism มันค่อนข้างซับซ้อนเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็เขายังไม่ได้อยากให้นักเรียนรู้กลไกการเกิดปฏิกิริยาเขาอยากให้นักเรียนจำ product ไปเลยนะคะก็อาจจะต้องจำไปนิดนึงนะ เป็น โอ เอช โอ เอช นะคะตัวที่เพิ่มขึ้นมาอีกสองตัวก็คือ เอ็ม เอ็น โอ ทู กับ เค โอ เอช นะคะ อ่ะถ้าจะดุลสมการก็ดุลอันนี้คือสาม สอง สอง นะคะ แต่เขาไม่ได้ดุลใน เขาไม่ได้ดุลในสารตั้งต้นให้อ่ะ สอง ไม่เป็นไรเลขดุลนี่ไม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 ่เป็นไรก็ประมาณนี้แต่ถ้าจะดุลจริงๆนักเรียนต้องไปดุลสารตั้งต้นด้วยนะครูไม่ได้ดุลไว้อะถ้าดุลตอนนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเนาะก็นั่นแหละทำไป นะคะต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าครูหามาให้ว่ามันต้องเติมเลขอะไรละกันนะคะข้อ สี่จุดห้า สี่จุดห้า นะคะตรงนี้ สารตั้งต้นเป็นตัวนี้ทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตกับน้ำปกติโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตจะทำปฏิกิริยากับพันธะคู่ถูกไหม ไฮโดรคาร์บอนที่เป็นพันธะคู่แต่ตัวเนี้ย พันธะคู่สลับพันธะเดี่ยวแบบนี้เขาเรียกวงอะโรมาติกนะแบบนี้ไม่ใช่พันธะคู่นะ แบบนี้เนี่ยเป็นวงเบนซีนเนาะซึ่งเสถียรมากๆกรณีนี้จะไม่เกิดปฏิกิริยาค่ะ ไม่เกิด ปฏิกิริยา โอเคไหม นะคะก็ขอแบ่ง part ไว้แบบนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวข้อห้าถึงข้อเก้าเราจะมาดูต่อกันใน ในคลิปหน้านะคะก็ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูนะคะอยากให้ครูทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ